สวัสดียามเช้าครับผม เอ้า ทำไมมีขวดเบียร์บานเลยอะ ขวดเบียร์อยู่ในน้ำอะ งงเลย น่าจะมีรอยการดักตะข่ายนะครับ มีขวดเบียร์ ลอยอยู่สองขวด ดันน้ำ ปลาตัวเล็กเหรอ เมื่อกี้มัน ทำท่าจะกัดอยู่นะครับ แต่ก็ ยัง ยังระวงระแวงอยู่นะ ปลามันแปลกๆเหมือนว่าจะ ระแวงนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวตีมุมไกลกันดิ เดี๋ยวว่าจะลองเปลี่ยนเหยื่อนะ เปลี่ยนเป็น แรปเตอร์แบบเล้าๆหน่อยนะ ดำน้ำตามอยู่แล้วอะ ลูกปลาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหโดนเลย ไม่ใช่ลูกปลาตัวนี้ เป็นไซส์สวย อื้อหือ หนักตึกเลย ตัวนี้ไม่ใช่ลูกนะครับ ตัวนี้ไซส์สวย มีด้านน้ำตั้งหลายตัวนะครับ ก็มีคนน่าจะลงไปจากตะข่ายนะครับ ปลามันเลยแบบกลัวๆนะครับ มีลากแล้วก็มีขวดเบียร์ตั้งหลายขวดนะครับ เขาทิ้งลงไปในน้ำเฉยเลยครับ อันตรายครับ เวลามันแตกมาเงี้ย คนลงไปดักอีกทีก็ อาจจะแบบเบอร์ได้นะ มันบาดเยอะนะครับ โอ้ ตัวนี้ เจอแต่ปลาดันน้ำหลายตัวนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาพักใหญ่ครับ แต่ก็ยังพอมีตัวอยู่ครับ ปลามันอาศัยอยู่ในหญ้านะครับ ดูนี่ เม่นยางแคะครับผม นี่ครับ ใส่สวยๆครับ ก็มันมีขยับน้ำตั้งแบบตรงนี้ครับ ตัวไม่โตหรอก ทำท่าปึ๊บบับปึ๊บบับเอาไว้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ถ้าเจอแบบเนี้ยก็ผมว่าเดี๋ยวก็มีกัด เพราะว่ามันทำท่าทำทางจะกัดอยู่ ก็เลยเปลี่ยนมุมตีไปก่อนนะ ได้ผลเลย เม่นยางแคะครับผม ใสสวยครับผม เจ็ดแปดขีดนี่ครับ เม่นยางแคะ อมก็ลดคันนะ เพราะว่าเหยื่อตัวเล็กครับผม ลดคันเวลาวัดก็ครับ ปล่อยสายหย่อนน้องช้างครับ แล้วก็กะวัดแบบแรงๆแล้วให้มันตึงสุดพอดีครับ องศาคันครับ เพราะว่าคันเนี่ยบางทีคันอ่อนปุ๊บเนี่ย เราวัดสุดเนี่ยบางทีคันอ่อนบางทีก็ไม่เข้านะ เพราะว่าคันมันโค้ง เราต้องสังเกตคันตัวเองด้วย ว่าเวทเท่าไหร่ครับ เบรกตึงไว้ก่อน ผมก็วัดแรงแล้วก็เบรกตึงครับ เบรกแบบเกือบปิดแน่นเลยอะ โอเคครับผม ฝาก ฝากเหยื่อด้วย ก็คันผมใช้เป็นเวทอยู่ที่ สิบยี่สิบนะครับ นะครับ บางคันเวทสิบยี่สิบก็อ่อนก็มีนะครับ แล้วแต่เขาตีตีตีเวทนะครับ เราเอาจริงเราต้องไปลองจับที่ร้านดูแล้วลองเช็คดูครับ ลองขยงเขย่าดูครับ แต่ว่าอย่าเขย่าแรงนะครับ เดี๋ยวหักมางานเข้าบางคัน บางคันแบบ คนแบบเอาไปลองใหม่ๆก็ลองไปจับที่ร้านแล้วก็เขย่าเอาก็จับคันนะครับ จับตูดคันนะครับ อย่าไปจับปลายแล้วลองเช็คนะครับ จับตูดคันก็รู้แล้วว่าเราลองลองเขย่าเบาๆครับ ว่าเซนส์คันเป็นลักษณะแบบไหน โอเคครับผมฝากเหยื่อด้วยเม่นยางแคะ แต้มแรกเข้ามาแล้ว สุดยอด ขยับมาเรื่อยๆเอาขอไซส์ใหญ่แบบเมื่อกี้อีกสักตัวนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นหวานเลยอะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ อย่าบอกนะมีตัวเดียว เดี๋ยวย้ำๆไปก่อนนะครับ มันมีดันน้ำตามมาผมมาตัวเนี่ย มับไหม เออไล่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  ไล่ไล่ เป็นฟองเลยป่ะปลามันดันเข้ามา มับไหม เรียบร้อย โอ้โห อยู่ ไฟสวย รีบมาขึ้นก่อนวัดไม่ตึงมือ โอ้ ลากมาเลยนะครับ โอ้โห กัดโคตรโหดเลย กัดโหดมาก นี่ ก็ย้ำนะครับน่าจะมีหลายตัวเพราะว่า สังเกตจากที่มันดันน้ำบางทีปลามันไม่กัดเพราะว่าคนอาจจะลงไปกวนอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกมีดันน้ำตัวไม่โตหรอกน่าจะไซส์พอๆกันนั่นแหละมาเป็นคลื่นๆนะครับ อันนี้ผมก็ย้ำๆครับ นี่ครับ พอดีน่าจะ บางทีก็อาจจะเป็นเพราะน้ำมันขุ่นนะครับน้ำมันขุ่นแบบขาวๆครับ ปลามันจะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ นี่ครับ เม่นยางแคะครับผม ก็สีเหลืองครับเนี่ยครับใช้ให้ดูแล้วว่ามัน สีมันจะแจ๊ดมันก็กัดง่ายนะครับ นี่ครับเม่นเหลืองแรงฤทธิ์ ตีย้ำหน่อยครับ แล้วก็ หมายแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะมีพวกขี้ผงติดเห็นปะ ติดลูกหมุนติดกิฟครับส่วนมากจะติดกิฟมากกว่านะครับก็แนะนำให้ใช้กิฟ เบอร์เล็กๆนะครับ ถ้าเราไม่ตกชะโดก็เบอร์ศูนย์ก็ได้เพราะว่ามัน มันลากง่ายแล้วก็แบบมันลื่นนะครับมันไม่ค่อยมีหญ้าติด ถ้าใช้เบอร์ใหญ่ก็ ลากไปก็สะดุดนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าผม เอาไว้ตีชะโดครับเนี่ยครับชะโดก็ใช้ได้เบอร์หนึ่งครับ แข็งครับผมล็อกสแนป ส่วนเหยื่อก็เม่นยางแคะครับผมหนักเจ็ดกรัมนะครับนี่ครับ ยาว สามจุดเจ็ด ตัวเล็กครับกระทัดรัด เล็กมาก แล้วก็วัดปลาติดง่ายครับลองดูครับผมใช้งานง่าย กว่าที่คุณคิด ก็ สินค้าก็หาดูตามร้านใกล้บ้านได้เลยครับเพราะว่ามีวางขายทั่วประเทศ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สุดยอด